ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ก็จับสลากประกบคู่อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับโผไม่ได้พลิกอะไรนะครับแต่ว่าก็ต้องลงรายละเอียดนะให้ความเป็นธรรมกับฝ่ายจัดการแข่งขันด้วยนะครับก็คือเขาแยกแยกโถตาม ranking อยู่แล้วนะครับแล้วก็ผลมันออกมาก็เหมือนกับที่ทางฮ่องกงเคยประกาศไปล่วงหน้าแล้วแหละว่าจะมาเจอกับอิรักนะครับซึ่งผลมันก็เป็นอย่างนั้นครับฮ่องกงเจออิรักไทยเจอกับฟิจินะครับก็สรุปโปรแกรมให้ชัดเจนกันอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับวันที่สี่กันยายนจะเป็นเกมแรกนะครับคู่แรกสี่โมงเย็นครับอิรักทีมอันดับที่ห้าสิบแปดของโลกนะครับจะเจอกับฮ่องกงครับทีมอันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดของโลกส่วนคู่ที่สองนะครับจะเล่นกันสองทุ่มตรงนะครับทีมชาติไทยอันดับที่หนึ่งร้อยสองของโลกจะพบกับฟิจิครับทีมอันดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบของโลกนะครับถือว่าเป็นอันดับที่ต่ำที่สุดในสี่ชาติที่มาแข่ง คิงคัพครั้งนี้นะครับก็วันที่สี่กันยายนจะเป็นเกมนัดแรกแล้วก็นัดชิงชนะเลิศกับชิงที่สามจะแข่งขันกันในวันที่เจ็ดกันยายนนะครับนี่คือฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ห้าสิบเอ็ดที่จะไปแข่งขันกันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งวันนี้ก็มีการแถลงข่าวลงนามสัญญาอะไรก็ว่ากันไปนะครับก่อนที่เกมการแข่งขันมันจะเริ่มขึ้นก็ไม่ถึงเดือนแล้วนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยวันที่สิบสามสิงหาคมละเดี๋ยวเดือนหน้ากันยายนก็จะเตะแล้วนะครับตอนนี้หลายคนก็อาจจะยังลุ้นกันอยู่ว่าสนามกีบัวนะครับสนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีจะเสร็จทันหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะว่าก็มีข่าวในเรื่องการปรับปรุงสนามอะไรกันนะครับมีการลงหญ้าไปแล้วแต่ว่ามันจะพร้อมแค่ไหนก็คงต้องลุ้นกันไปแต่ว่าทางจังหวัดเขาก็ยืนยันว่าพร้อมแน่นอนนะครับซึ่งมันก็ควรจะต้องพร้อมนะครับถ้าไม่พร้อมผมบอกเลยว่าบันเทิงแน่ๆนะครับเพราะว่าหลายคนก็รออยู่ว่าไอ้การ หัก พลิกโผจากที่ว่าสงขลาว่าจะได้แน่ๆนะครับกลายมาเป็นกาญจนบุรีเนี่ยมันมีอะไรหรือเปล่านะครับความพร้อมมันพร้อมจริงหรือเปล่าสภาพสนามเรื่องนึงเดี๋ยวคนก็รอดูกันอีกว่าเรื่องของโรงแรมที่พักเรื่องของสนามซ้อมมันเป็นยังไงนะครับแต่ว่าสิ่งดีๆอันนึงที่เห็นชัดแน่ๆก็คือว่ามีข่าวออกมาว่าเขาจะมีการเปิดทางด่วนมอเตอร์เวย์ใหม่สิบวันนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพคือทางด่วนใหม่เนี่ยมอเตอร์เวย์สายอะไรผมจำชื่อไม่ได้มันไปกาญจนบุรีเนี่ยมันไม่ได้เปิดทุกวันในช่วงนี้นะครับในช่วงแรกมันเปิดเฉพาะศุกร์เสาร์มั้งนะครับแต่ว่าในช่วงคิงคัพเนี่ยเขากรมทางหลวงหรืออะไรเนี่ยเขาก็เดินเรื่องมาเรียบร้อยแล้วเขาจะเปิดอำนวยความสะดวกให้แก่แฟนบอลได้ไปที่กาญจนบุรีนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะอ่ะสรุปรวมความไทยเจอกับฟิจิอิรักเจอกับฮ่องกงรอลุ้นฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ห้าสิบเอ็ดครับ